นี่บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมและนานักตกปลาทุกท่านนะครับ
ค่ะ
วันนี้พบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ
จ้ะ
ช่องบอย Fishing Channel นะครับ วันนี้เราจะไป ตกปลาหน้าดินกันอีกครับ จะไปแม่น้ำมูลนะครับ เป็นหมายเดิมที่ไปในคลิปที่แล้วนะครับ ผม ตอนนี้กำลังออกจากบ้านครับ เวลาประมาณ ตี 5แล้วนะครับ ก็น่าจะถึงประมาณสัก6 โมงนะครับ ระยะทางประมาณ60 กว่านะครับ60 ถึง 70 กิโลเมตรนี่แหละครับ เดี๋ยวครับ โอเคครับ เดี๋ยว เดินทางเลยครับผม
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับ หมายแม่น้ำมูลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็มี น้าท่านหนึ่งมาถึงแล้วนะครับ ตรงโน้นนะครับตรงที่รถจอดอยู่นะครับ ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาน่าจะเข้าแล้วนะครับ เห็นมีนักตกปลามาแล้ว วันนี้น่าจะมีนักปลามาเยอะอยู่นะครับ คิดว่านะครับ ครั้งที่แล้วไม่มีเลยนะครับ ครั้งนี้น่าจะ ปลาเริ่มเข้าหรือเปล่านะครับ สายๆน่าจะมีมาเพิ่มเติมอีกนะครับ ครับว่าจะลงที่เดิมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับอุปกรณ์วันนี้ครับ โอเคครับขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด 14 คันนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นคัน 8 ฟุตนะครับ ให้นาโอจัดการเลยนะครับ ฝั่งโน้นของผมก็เป็นคัน 10 ฟุต 9 ฟุตนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับ เฮ้ยมาแล้วครับมา ติดต่อไปแล้วครับผม ตัวแรกก็ ติดไปแล้วครับมีตอครับข้างล่างครับ จริงๆหน้านี้ก็ ข้างล่างอุปสรรคเยอะมากเลยนะครับ เป็นพวกตอครับเป็นกระสอบทรายนะครับที่มากับน้ำท่วมนะครับ เสียดายครับเอาไหมครับเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนครับเผื่อหลุดนะครับ ครับตอนนี้ก็มีน้านักตกปลาอีกเพิ่มอีกนะครับตอนนี้ก็มาเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็น่าจะเป็นน้าคนเดิม ที่คลิปที่แล้วนะครับน้าคนนี้นะ นี่น่าจะมีลุ้นนะครับก็มากันสองเจ้าแล้วนะครับ ก็น้าเขาน่าจะเป็นคนพื้นที่นะครับถ้าปลาไม่เข้าคงไม่มานะครับ นี่เราก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับ นี่ครับเบ็ดครับ <laughs> เบ็ดเราอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆหน้านี้ก็เหมาะมากนะครับ แต่ อุปสรรคใต้น้ำเยอะครับตรงนี้ครับ เมื่อกี้ก็ติดต่อไปตัวหนึ่งนะครับ ปลาเข้าไปแล้วหนึ่งตัวนะครับแต่ก็ไม่ได้ตัวนะครับ เหยื่อวันนี้ก็เป็น ผมใส่เป็นไผ่เขียวนะครับมะขิดแล้วก็ ไฮเกรดนะครับเป็นโอเมก้า5นะครับแล้วก็น้ำลูกยอนะครับเป็นสูตรเดียวกันกับที่ ลำดมใหญ่เด็ดอุดมเลยนะครับ ลองมาใช้ที่แม่น้ำมูลดูนะครับมันจะมีลุ้นหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ลงเหยื่อเป็นชุดที่2แล้วนะครับ ชุดแรกก็เงียบมากครับก็มีมาทักทายตัวเดียวตั้งแต่ตอนเช้าๆเลยนะครับตอนนี้ก็เงียบครับ นี่ชุด2นะครับ โอ้กำลังลงตะกร้อตะข่ายด้วยนะครับเป็นตะข่ายเบอร์3นะครับ เป็นปลาสร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นเลยครับวันนี้ครับ
พี่บอย สุดยอดเลย ได้แล้วค่ะทุกคน ดีใจมากเลย ไซส์สวยด้วยค่ะ ตัวใหญ่ด้วย ปลาตู
ใช่ครับปากกาครับ
ปลากาเหรอคะ
เนี่ยปากกา
เรียกว่าปลาตู ปลาอะไรนะคะว่ายี่ตูเหรอ
ตู ชื่อทางนี้เขาเรียกว่าปลาอีตูนะครับปลากาตัวเดียวกันครับโอ้ไม่รู้เรื่อง
<laughs> ผมไม่รู้เรื่องค่ะ
โอเคปลาหมานตัวแรกครับใสสวยๆแล้ว ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวเช้าแล้วนะครับ โอ้โหกำลังกินเลยครับ
ข้าวค่ะแจ่วปลาร้าค่ะ แล้วก็หมูปิ้งไก่ปิ้งค่ะ
ไปซื้อที่ตลาดเมื่อเช้า
ค่ะ
ครับผม
มีผักด้วย
โอเคครับหมายแม่น้ำมูลนะครับ วันนี้ก็ได้มา1แต้มแล้วนะครับเป็นปากกานะครับผม นี่ครับแม่น้ำมูลวันนี้ก็น่าจะมีลุ้นอยู่นะครับวันนี้ก็อากาศดีนะครับ ไม่มีลมครับผม ก็มีนานานักตกปลามาทางด้านโน้นนะครับ 3-4 เจ้าแล้วนะครับ โอเคครับกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับผม
ตัวใหญ่เลย หลุดค่ะ หลุดจ้า ตัวใหญ่ได้บอย ค่ะหนักด้วยค่ะ ผมวัดไม่แรงหรือเปล่าอ่ะ ทุกคนดูผลงานของได้เป็นพวงเลยนะคะนี่ มาแบบอย่างหนักค่ะ
ครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงบ่ายแล้วนะครับ เงียบมากเลยครับวันนี้ครับ น้าที่ตกอยู่ตรงนู้นก็ กลับไปนานแล้วนะครับ วันนี้ปลาไม่เข้านะครับแกไม่ได้น่าจะไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ก็เหลือกันกับน้าคนนู้นนะครับอยู่ไกลๆนู้นครับ อยู่กันสองคนนี่นะครับผม เอารอลุ้นเลยนะครับนี้อีกเวลา เหลือเวลาอีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงครับก็จะเก็บกลับเหมือนกันนะครับถ้าเงียบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นก่อนนะครับ3 ตัว
วันเลยจ้ะ
ปลาสร้อยนะครับ
เธอมากันเป็นพวงเลย
นี่ครับพอได้ปิ้งครับ
ปิ้งค่ะ หนักปะคะบอย หลุดไปละ บอยบอย ได้มาได้มาได้มา ต้องเห็นหน้ามันโอเค
มาเลยครับปลากระมังตัวแรกของวันนี้นะครับผม เพิ่งเห็นนะครับวันนี้ตัวแรกเลยครับ เราอีกสักครับตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หมดวันไปอีก1วันนะครับ หมายแม่น้ำมูลนะครับวันนี้ปลาไม่ค่อยเข้าเลยครับแต่ก็พอมีมาทักทายบ้างนะครับแต่ก็วัด หลุดเยอะเลยครับวันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับ กระชังแบบน่ากลัวมากครับ <laughs> ปลาวันนี้นะครับ ได้ปลากามาตัวหนึ่งนะครับสำหรับปลาก้อหน้าดินนะครับแล้วก็ปลากำมังตอนค่ำๆนี้นะครับผม เสียดายนะครับก็วัดหลุดเยอะนะครับวันนี้ครับน่าจะเป็นปลากาด้วยสัก 2-3 ตัวนะครับที่วัดหลุดนะครับ ตัวสวยๆอยู่นะครับผม โอเคครับ หมายแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเล็กด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ